นี่คือช่วงเวลาที่แฟนแบดมินตันไทยไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง การแข่งขันนัดชิงชนะเลิศหญิงเดี่ยว ในรายการ ไชน่า มาสเตอร์ส 2025 กำลังจะเริ่มขึ้นโดยมีพิ้งค์ พิชฌามลณ์โอภาสนิพัฒน์ตัวแทนสาวไทยของเราลงสนามพบกับเอเอ็นเยนเชงจากจีน ซึ่งถือเป็นการปะทะที่น่าติดตามอย่างมาก เพราะนี่ไม่ใช่แค่แมตช์ธรรมดาแต่เป็นการชิงชัย ในระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 100 ที่มีเงินรางวัลรวมสูงถึงกว่า 110,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3.57 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่สิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามไปก็คือความกดดัน และความคาดหวังที่นักกีฬาไทยต้องแบกรับในสนามระดับโลกนี้ ซึ่งอาจส่งผลต่อฟอร์มการเล่นอย่างมาก การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นที่เมืองเป่าจี้ประเทศจีน ระหว่างวันที่ 2 ถึง 7 กันยายน 2568 โดยนัดชิงชนะเลิศหญิงเดี่ยว จะเริ่มถ่ายทอดสดในวันที่ 7 กันยายน เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ซึ่งแฟนๆ สามารถติดตามชมได้ผ่านช่องทางออนไลน์ของ BWF Badminton ที่มีการถ่ายทอดสดและอัปเดตสกอร์แบบเรียลไทม์เพื่อให้ทุกคนไม่พลาดทุกจังหวะสำคัญของการแข่งขัน สำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับระบบการแข่งขัน World Tour Super 100 นั้น เป็นหนึ่งในระดับการแข่งขัน ที่มีความเข้มข้น และเป็นเวทีสำคัญสำหรับนักแบดมินตันที่ต้องการสะสมคะแนนเพื่อเลื่อนอันดับโลก ซึ่งการได้เข้าชิงในรายการนี้ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และเป็นโอกาสทองในการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองและประเทศชาติ ตารางถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยวมีดังนี้ เวลา 15 นาฬิกาพิ้งค์ พิชฌามลณ์โอภาสนิพัฒน์พบ SAN เยนเชง แฟนแบดมินตันชาวไทย สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดและเช็คผลการแข่งขันได้ที่เว็บไซต์หลักของ BWF Badminton ผ่านลิงก์ต่างๆ ที่จัดเตรียมไว้ให้เช่น 1. เว็บไซต์หลัก BWF Badminton https://bwbadminton.com/ 2. สกอร์สดและผลการแข่งขันไชน่า มาสเตอร์ส 2025 https://match-center.bwbadminton.com/5278 3. ตารางการแข่งขันทั้งหมดของ ไชน่า มาสเตอร์ส 2025 https://bwbadminton.com/tournament/5278/baoji-china-masters-2025 และนี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดการถกเถียงกันในวงการกีฬาไทย การที่นักกีฬาไทยต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งจากจีน ในสนามแข่งขันระดับโลกแบบนี้สะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างและความท้าทายที่ยังคงมีอยู่ในวงการแบดมินตันไทย คุณคิดว่าเราควรจะมีการสนับสนุน และพัฒนานักกีฬาไทยในรูปแบบใด เพื่อให้สามารถก้าวขึ้นไปสู่ระดับโลกได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน หรือบางทีการแข่งขันที่เข้มข้นเช่นนี้อาจเป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุดสำหรับนักกีฬาไทย ในการพัฒนาฝีมือของตนเอง แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะนี่คือเรื่องทอ นี่ทุกคนควรมีส่วนร่วมและพูดคุยกันอย่างเปิดเผย